หน่อบักใหญ่หนึ่ง มื้อนี้หาเลาะ มาหาเลาะเบิ่งเห็ดข้างแคมปิ้งค่ะ ตีนภูเขาข้างแคมปิ้ง นี่นะคะ แคมปิ้ง แคมปิ้งที่พักนะคะ มาหาเลาะเบิ่งมื้อนี้เพื่อสิมี เพราะว่าเห็นฝนตกมาสองมื้อแล้วนี่ น้ำหงอยู่นี่จ้ะ นี่แคมปิ้งที่พักนะคะ นี่หาเลาะเบิ่งตามนี่ ตามปกติมันเคยออกค่ะ แต่ฝนตกดีๆนะ แต่มื้อนี้ก็เลยเห็นฝนตก หาเลาะเบิ่งอีกก่อน กะเทื่อมีเห็ดให้เก็บค่ะ พี่น้อง นะ เห็นฝนตกแล้วอยากมาเบิ่ง หาเลาะเบิ่งนำตีนภูเขานี่ล่ะจ้ะ นี่พี่น้องเอ๋ย เบิ่งนี่ ป๊าด มาออกเป็นยุมเป็นยุมเป็นหมู่เป็นหมู่แท้จ้ะ เบิ่งนี่พุ้นน่ะ แม่มันหั่นน่ะ เห็ด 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 บ่นข่อยสิหมานแล้วบ่หั่นน่ะ อุ๊ย ว่าตัวว่าคันฝนตก แม่พุ้นข้างบนพุ้นก็มีจ้ะพี่น้อง ก็น่ะขึ้นไปเบิ่งกันนะ โอ้ย ขึ้นไปเบิ่งทางอัน อุ๊ย อุ๊ย หนามกุหลาบจ้ะ กุหลาบป่าหนามแข็งแข็ง นี่หนามกุหลาบ นั่นจ้ะพี่น้อง ข่อยสิปีนขึ้นมาเบิ่ง โอ้ย มันคือสั้นแท้เนาะ บาดที่นี่ ข่อยสิบ่เมินลงซะบ่ นี่จ้ะพี่น้อง มึงนี่ ป๊าดโธ่ สาบลาบอยู่หั่นน่ะพี่น้อง โอ้ย ก็สิมาหงายแตงหงายหลังเหรอ มึงนี่พี่น้องเอ๋ย โอ้ย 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 คือสิขึ้นเอาบ่ได้อีกดอก อ่ะ ซูมใกล้ๆเบิ่งกันหน่อย พุ้นน่ะจ้ะพี่น้องมึงนี่ แม่มันเห็ดมาออกคักแท้เนาะบาดที่นี่ ไปขึ้นบ่ได้อีกแล้ว โอ้ย ขึ้นไปสูง มันนี่สั้นโพดจ้ะ ข่อยย้านข่อยไหลลง อ่ะ เบิ่งซ้ำนี่ก็พอ มันเก็บบ่ได้ดอกจ้ะ มันสูงโพด ข่อยลงไปก่อน ไปเอาซุมอยู่ตีนใกล้ๆพุ้น ลุ่มๆพุ้นดอก พุ้นน่ะ มันสั้นคักโพดจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข่อยลงไปก่อนดอก บ่ได้ก็บ่เอาจ้ะ ปล่อยซะ ให้เขาประดับภูเขาซะ นี่ อึ๊บ โอ้ย เกือบเนาะนี่เนาะ จ้ะพี่น้อง ก็สิได้แต่ซุมนี่ล่ะนี่ ซุมอยู่ต่ำๆนี่จ้ะนี่ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นกอเป็นกออยู่พุ้นน่ะ ข้างบนพุ้น พุ้น ย่างเบิ่งอีกจักคราวก็ยังสิกลับมาเก็บเอา มันบ่อยู่ไกลดอก อยู่ใกล้แคมปิ้งอยู่จ้ะ เนาะพี่น้อง ย่างเบิ่งอีกก็นั้นสิมีหมู่พอได้แกงแลงบ่นี่ นี่ล่ะทางเขา ทางขึ้นเขาจ้ะ ปกติอันคันฝนตกเปียกๆนี่ มันสิออกเต็มตีนภูเขานี่ค่ะพี่น้อง นี่ เอ้ย หาเบิ่งก่อน กะเทื่อมีอีก อู้ นี่เด้พี่น้อง นั่น เจออีกแล้วจ้า เห็นบ่ อันนี้ดอกบ่ค่อยอันใหญ่ บ่ค่อยงามปานใดเด้อนี่ พี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งน้อยจ้ะ เห็ดรวงผึ้งน่ะ เห็ดเผิ้งน้อยจ้ะพี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง อันนี้คือเห็ดเผิ้งน้อยจ้ะ เดี๋ยวกลับมาจั่งสิมา เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเด้อจ้ะ กลับมาจั่งสิมาเก็บ หาไปเบิ่งไปอีกเรื่อยๆก่อน คันมันบ่หลายก็สิบ่เอา คันมันมีพอได้อยู่ มีหมู่อยู่ก็จั่งสิเก็บจ้ะ ย่างเบิ่งอีกก่อน เอา นี่ได้อีกหนึ่งแม่จ้าพี่น้อง นี่ นี่ นี่ยุ้มหนึ่งจ้า นั่น เห็นบ่ มันสิได้เก็บอยู่บ่ค่ะพี่น้อง เออ มันสิได้พอแกงอยู่บ่ฮะน่ะ หาเบิ่งอีกก่อนเด้อพัน กะเทื่อมีอีกนี่ แม่ พุ้นพี่น้องจ๋า พุ้น เบิ่งแน่ ข่อยมาสิขึ้นไปได้ฮะน่ะ เบิ่งแน่ มันมาสิขึ้นไปได้ มันคือสั้นแท้บัดที่นี่นั่น โอ้ย โอ้ย บ่มีทางขึ้นเลยจ้า พุ้น เห็ดเผิ้งน้อยหมู่หนึ่งพุ้น เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มันอยู่สูงแท้ พุ้นน่ะ โอ้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เนาะ หมู่นั่นแน่ หมู่บักใหญ่หนึ่งจ้า โอ้ย หาทางขึ้นก่อนเด้อ อ่ะ ย่างเบิ่งอีกจักคราวกันน่ะ คะเทียนมีหมู่อีก ย่างเบิ่งอีกก่อน คันมันได้หลาย จั่งสิกลับมาเก็บเอา พ้อไว้แล้วนั่นเห็นบ่ โอ้ เห็ดเผิ้งน้อย เห็ดเผิ้งน้อย โอ้ มีอีหลีตัวละเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ข้อยหาเบิ่งอีกจักคราวก่อน กะเทื่อมีพอได้หมู่ตื่มกัน ได้พอหมอจั่งสิเอาค่ะ จั่งสิเก็บ พี่น้อง ข้อยเหลียวขึ้นไปพุ้น เทิงพุ้น ซาบลาบอยู่ มีแต่เห็ด เห็ดเผิ้งแม่นละ หมู่บักใหญ่หนึ่งจ้าพุ้น อยู่ซื่อต้นไม้พุ้น พุ้น พุ้น เห็นบ่ โอ้ย หมู่เจ้าคือสิเหลียวบ่เห็นดอก เพราะว่ามันอยู่ซื่อต้นไม้ใหญ่พุ้น มันบังจ้า เดี๋ยวเด้อ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยจั่งสิขึ้นไปเอาได้จ้า มื้อนี้จ้าพี่น้อง โอ้ย นี่เด้ เห็นบ่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่เลยนี่ ดอกนี่ พอได้อยู่ซั่นน่ะ โอ้ย นี่เด้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้จ้า พอได้อยู่ดอก อ่ะ นี่ นั่น นั่นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิเก็บ นั่นดอกหนึ่งจ้า เอ้ย มีพอได้อยู่ แต่ว่ากัน อันอยู่สูงๆ พุ้นแหม ข้อยสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยจั่งสิขึ้นไปเอาได้ บักหลายเลยน่ะ เดี๋ยวขึ้นไป เอ๊ะ ขึ้นบ่ได้ดอกเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่มันชัน ข้อยย้านข้อยไหลลง พุ้นอยู่ซื่อ อันพุ้นอยู่ซื่อเหง้าไม้ใหญ่พุ้น นี่ นี่อยู่ซื่อนี่จ้ะ โอ้ย สิได้บ่เนาะ คือขึ้น หาทางขึ้นยากแท้ ไหลลงเขา กลิ้งลงเขา ข้อยก็ตายทนแล้ว เอาใดเอาได้ก็จั่งเอาเนาะค่ะ หาเบิ่งอีกกันนะ กะเทื่อมีอีก แม่นี่เด้จ้าพี่น้อง ข้างทางนี่แหม เบิ่งแน่พุ้นน่ะ พุ้น พุ้นนี่ แม่นหมดเลยจ้านี่ เอ้ย แม่นหมดเลยนี่พี่น้องจ้า นี่ เห็ดเผิ้งน้อยทั้งนั้นเลยจ้า เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ โอ้ย สิได้เก็บอยู่ดอกจ้า หมู่นี่จ้าพี่น้อง หมู่นี่เห็นบ่ พุ้น หลายอยู่จ้า หลายอยู่ พอได้เก็บอยู่จ้า เดี๋ยวข้อยเก็บก่อนเด้อซั่นนะ เก็บเอาอยู่ดอกจ้าพี่น้อง อันใดบ่ได้ก็จั่งบ่เอา ได้ ขึ้นสูงหลายขึ้นบ่ได้ก็บ่เอาจ้า เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้อง เจอเห็ดถั่วจ้า เอ้ย เจอเห็ดถั่ว เอาเห็ดถั่วก่อน นี่ นี่เห็ดถั่วจ้ะ สิแก่ก่อนอยู่ นี่ เอาเห็ดถั่วก่อนจ้ะ ได้ดอกหนึ่งแล้ว มีอีกบ่นี่ มื้อหนึ่งข่อยเตะอยู่นี่ล่ะ ข่อยมาเดินไฮกิ้ง เตะอยู่นำข้างทางนี่ล่ะจ้ะ อู้ นี่ดิดอกหนึ่ง เห็นล่ะ อู้ นี่เด้จ้ะ นี่ล่ะ มันอยู่นำข้างทางนี่ล่ะ เห็ดถั่ว นี่หาเบิ่งอีกกันหน่อย สิมีอีกบ่ พอได้ตื่มกันจ้ะ โอ้ย เห็ดอีหยังเนาะนี่เนาะ นี่ เบิ่งนี่ เห็ดบ่ฮู้จักดอกอันนี้ หาเบิ่งอีกกันนะจ้ะ คาเทียมีเห็ดถั่วตื่มกันอีก ปกติสิออกตามนี่ล่ะจ้ะ ปีกายนี่ออกหลายๆ ได้ข้างทางนี่ เห็ดถั่ว อีกสองดอกหนึ่ง อ้าว นี่เด้ดอกหนึ่งกำลังโผล่ขึ้นมานี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ นี่แหละ อันสิกำลังสิโผล่ขึ้นมาจังซี่ล่ะนี่ นี่ดอกซ้ำนี่กำลังแซ่บแซ่บแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง นี่ไปเหลาออก นี่ ไปเหลาแล้วก็ปิ้ง ย่างไฟ ย่างไฟตำน้ำพริก ดิบเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก นี่ ไปเก็บเห็ดอันนั้นสั่น บาดที่นี่ คือสิแม่นหมดแล้วล่ะ ได้สามดอกหนึ่ง ไปเก็บเห็ดอันเผิ้งน้อยก่อน เห็ดเผิ้งน้อยอยู่ตีนเขานี่ล่ะ จ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดก็สิออกตามตีนเขา มันก็เป็นตาออกค่ะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ค่ะ ไปเก็บเห็ดอันนั้นก่อน เห็ดเผิ้งน้อยก่อนจ้ะ หมู่ใหญ่อยู่หมู่นี่ ดอกน้อยๆ นี่ก็เอา เห็ดดอกบ่ค่อยใหญ่ปีนี้จ้ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนบ่ค่อยดีจ้ะ เห็ดเลยดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ บ่ค่อยใหญ่ แต่ว่ามีให้เก็บก็ไคอยู่ ไคกว่าบ่มี ไคกว่าบ่ออกจ้ะ มีอีกบ่ พี่ โอ้ย โอ้ย ดอกนี้เน่าแล้ว มันเห็ดอันนี้ดอก เห็ดหน้าแหล่ดอกนี้ นี่ ว้าว พอกระเทิน มีอีกบ่จ้า พุ้นไปเอาอยู่หมู่พุ้นก่อนจ้าพี่น้องบัดนี้ ดอกนี้ก่อน อยู่ผู้เดียวโกนต้นอยู่นี่ โอ้ย โอ้ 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 <laughs> ตกลงมาใส่มือข่อยพอดี <laughs> กิ่งลงมา ตื่มกัน โอ้ย นี่ดีดอกนึงนี่น้อยนี่ เอ้ย มีอีกบ่ สีกะสีน้ำตาลคล้ายๆกันกับก้อนหิน โอ้ย เฮ็ดจั่งใดข่อยยังสิได้เนาะพุ้น นี่ สองดอกหนึ่งจ้ะ สิเอาถึงบ่ล่ะหั่น โอ้ย สิบ่มื่นบ่ อึ๊บ โอ้ย สิเอาถึงบ่เนาะพี่น้อง ข่อยสิบ่มื่นบ่หั่น เดี๋ยวเด้อจ้า จับดีๆก่อน อยู่สูงคักโพด โอ้ย โอ้ย กลิ้งลงมาแล้ว นี่ดอกหนึ่ง เออ นั่น กลิ้งลงไปแล้ว โอ้ย ใส่ละ <laughs> พี่น้อง ใส่ละ กลิ้งลงมาพี้ หนทางพี้ โอ้ย เนาะ พี้ โอ้ย ส่วนสิได้กินเนาะ พี้ กลิ้งลงมาพี้ ส่วนสิได้กินพี่น้องเอ้ย เห็ดอันเผิ้งเกิดอยู่นำตีนเขา เห็ดเผิ้งน้อยนี่ เบิ่งนี่ สั้นอุบาทว์ค่ะ ตีนเขาคักๆ ตีนเขาแน่ๆ ปีนยาก ปีนลำบาก หมู่ใหญ่ๆ บางหันข่อยบ่ได้แล้วเด้อพี่น้อง ข่อยบ่เอา ข่อยบ่กล้าขึ้น <laughs> ข่อยย้านข่อยไหลลง ไปเอาซุมนั่นก่อน เนี่ย พี่น้อง หมู่นี่ หมู่ใหญ่เติบ ข่อยปีนเขาขึ้นมา แต่ว่าหมู่หนึ่งอีกก็สูงๆคือกัน ก็คือสิบ่ได้ อันนี้ปีนได้อยู่จ้ะ โอ้ย เนาะ ส่วนสิได้กิน เอายากเอาแค้น โอ้ โอ้ ไหลลง โอ้ย ไหลลง มาไหลลงมา สันนะ ไหลลงมา พี่ ไหลลงมาหากะต่าพี่ เอาเก็บเอาบัดที่นี่ โอ้ย เนาะ กะต่าอย่ากลิ้งลงเขาก็แล้วกัน เอ้ย อันนั้นเน่าแล้วต้นหนึ่ง โอ้ย ดอกหนึ่ง ไปละ อีกดอกหนึ่ง กะต่าก็อย่ากลิ้งเด้อ อย่ากลิ้งลงเขาเด้อกะต่า ไปนะ จ้าพี่น้องนี่ หมู่หนึ่งอีก หมู่บักใหญ่ ข่อยปีนบ่ได้ดอก ได้ส่ำนี่ล่ะจ้า เอ๊ะ ลงไปก่อน พุ้นน่ะ พี่น้อง สิไหลแล้ว <laughs> ลงไปก่อนจ้า ปีนขึ้นได้อีหลีเนาะค่ะ อ่ะ คักอยู่ ความอยากได้ ใส่ละซุมหนึ่งอีกอัน เห็นอยู่ สองดอกอยู่ไสเนาะ โอ้ย อยู่นี่ตัว โอ้ย อีหยังมากินเนาะ ว่างหันคือเห็นอยู่ นี่ ว่างหันเห็นอยู่นี่ ฮอยกินไปแล้ว จังซี่ละ คันบ่ฟ้าวเอา ได้แต่ดอกน้อยๆ ดอกใหญ่ ดอกงามๆ ว่างหัน กระรอกกินไปแล้ว <laughs> กลับมาบัดกระรอกเลยกินจ้อย เอ้ย นี่ล่ะคันบ่ฟ้าวเอานั่น เห็นฮอยเขากิน เห็นตออยู่นั่น <laughs> คันบ่ฟ้าวเอา กระรอกก็กินนำก้นจ้า เอาซุมนี้ก่อนบัดนี้ อุ้ย นั่น กิ่งลงไปแล้ว เอากิ่งลงมา โอ้ย อุ้ย ถึงแน่บ่ถึงแน่ อุ้ย ใส่ละ กิ่งลงไปใส่ละ มีได้บ่นี่ ใส่ละ บาดที่นี่ กิ่งลงมาหั่น เสียไปใส่แล้ว <laughs> หาบ่พ้อแล้ว กิ่ง โอ้ นี่เด้ โอ้ย เนาะ แหงหน่อย แหงน้อย ดอกน้อยๆ อะ ดอกนี้มันบ่อันนั้นปานใด มันบ่สมบูรณ์ปานใด อ่ะ พี่น้องเอ้ย ไปซ้ำนี่ล่ะจ้า เห็ดเผิ้งน้อยมื้อนี้ หมู่ใหญ่ๆ นั่นขึ้นเอาบ่ได้ดอก อ่ะ นี่จ้ะ เอาซุมนี่ก่อน เอาไว้มื้ออื่นก็บานได้นี่ เห็นบ่อนอยู่สูงๆ มันบานไปแล้ว <laughs> โอ้ย อยู่สูงๆ นั่นบานไปแล้วจ้า โอ้ย มือจนอ่อน จ้ะ หน่อบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวเอาซุมนี่ก่อน เดี๋ยวยังปาดตีน ซุมนี่ก่อนจ้ะ โอ้โหนะ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยังปาดตีน ไปปาดอันข้างล่างพุ้นดอก เดี๋ยวนี้มันสั้น มันนั่นบ่ได้ โอ้ย โอ้ย หอมห่วยๆ ลองปาดเบิ่งกันนะ โอ้ย เนาะ กล้องก็ตั้งบ่ได้ เพราะมันอยู่สั้น อยู่ตีนเขา โอ้ย ปาดบ่ได้ดอกเด้อ ห่วย สิไหลลงอยู่เรื่อยหั่นน่ะ เอา ปาดได้ส่ำใดก็จั่งเอา นั่นล่ะ โอ้ยเนาะ กินยากกินแค้นเนาะ กินเห็ดตีนภูเขานี่ น้องเอ้ย ยังไปปาดไหม อ่ะ นี่ มาตื้มกัน